ขี่รถมาเจอแม่คอกนะครับ จะลองตีแม่คอกดู คอกใหญ่เลยครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ สายวิ่งเลยครับ สายวิ่งเลยครับ กัดแล้วครับ สายวิ่งแล้วครับ ใหญ่มากครับ โอ้โหเป็นโลครับทีนี้ สายสวยครับ แรงดีมาก เบรกไหลเลยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เล่นสักแป๊บนะครับ แรงเยอะ อุ้ย เหยื่อกระเด็นเลย ติดลึกไหมเนี่ย ติดไม่ลึกด้วย ไม่เป็นไรครับ แต่ตอนนี้ก็ปล่อยอยู่ดีครับ ไม่คอก ตัวสวยมากเลย ติดปลายปากด้วย นานๆเจอทีครับไซส์นี้ อย่าหลุดนะขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆเดี๋ยวปล่อยไปเลี้ยงลูก ตัวอ้วนเลยครับ อ้วนมากตัวนี้ ตัวใหญ่มากนะครับ ครับ ติดขอบปากนิดเดียว นี่เป็นเบ็ดเบอร์2นะครับ ตัวใหญ่มาก ตัวนี้ผมปล่อยนะครับ ไม่คอกเดี๋ยวให้ไปเลี้ยงลูกเขาก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ ไปลองดูสิถึงโลไหม โลกว่านะครับตัวนี้ กัดเหยื่อยางชงครับ ใหญ่มากเลยครับไม่เจออย่างนี้นานแล้ว เดี๋ยวจะปล่อยไปเลี้ยงลูกนะครับ ติดขอบปากนิดเดียว ครับเดี๋ยวเอาไปคืนลูกเขานะครับ เดี๋ยวให้เขาไปเลี้ยงลูกก่อนครับ จะได้มีตกกันเยอะๆนะครับ ปล่อย ให้เขาไปขยายพันธุ์ก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยมาเอาไปกินใหม่ลูกนี่นะครับ คอกใหญ่มากครับ ฝ้าย ครับนี่ครับลูกเขาอยู่นั่นนะครับ ปล่อยไปทำหน้าที่แม่ก่อนครับ เดี๋ยวเราก็หาได้เมื่อไหร่เราก็ตกกันได้อยู่แล้ว ครับเห็นไหมพาลูกหนีเลย